Jaewvaew Jaewvaew ง่ะ ตอน ไม่ครับจ้า น้องมาแล้ว สวัสดีจ้า มือนี้น้อง Jaewvaew จะพาพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนมาเอาชีวิตรอดในค่ำคืนอันแสนโหดร้ายน่ากลัวทารุณ อันดับแรกตัดไม้จ้ะ ตัดไม้นะคะ ตัดเยอะๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะคะ กด E นะคะ ต้องคราฟของก่อนนะคะ กด E นะคะ เราจะเอาไม้มาแปลงแบบนี้ แล้วเราก็จะสร้าง โต๊ะครับ โต๊ะครับแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> คือโอเวอร์แท้ โอเค วางโต๊ะลงนะจ๊ะ วางโต๊ะลงนะจ๊ะ โต๊ะคราฟนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ คลิกขวานะจ๊ะ กดคลิกขวานะจ๊ะ คราฟแท่งไม้ก่อนนะจ๊ะ เฮ็ดแท่งไม้นะจ๊ะ สติ๊กนะจ๊ะ ก็คือแท่งไม้นะจ๊ะ อันนี้แท่งไม้นี่ เฮ็ดได้หลายอย่างนะคะ เฮ็ดได้หลายอย่างนะคะ โอเค ปึ๊บ เห็นบ่ มันสิขึ้นเลยนะคะ อันไหนมันปลดล็อกนี่ก็คือ มันมีอุปกรณ์คราฟมันได้นะจ๊ะ มันก็สิปลดล็อกนะคะ โอเค อันที่เราจะคราฟนะคะ อันที่จำเป็นตอนนี้นะคะ มี2อันนะคะ ก็คือ พลั่วกับขวานนะจ๊ะ โอเค เรากดจังซี่เนาะ เห็นบ่ มันใส่แบบนี้ ปึ๊บ เอาลงมา ขวานเนาะ นี่ ปึ๊บ ตอนนี้มันจะเป็นไม้นะจ๊ะ สังเกตว่ามันจะเป็นไม้นะจ๊ะ เพราะว่าเรายังบ่มีอุปกรณ์อื่นเนาะ เพราะว่าเราเริ่มเกม ขวานนี่เอาไว้ฟันต้นไม้นะจ๊ะ พลั่วนี่เอาไว้ขุดหินนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ ต่อมา หาแกะนะคะ หาแกะค่ะ แกะนี่เราเรียกมันได้นะคะ เราเรียกได้นะคะ แกะเราเรียกได้นะคะ โอเค 3 2 1 แกะ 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 มันมีสี่ขา ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ พูดเล่นค่ะ พูดเล่น เอ้า เรียกได้จริงๆนะ เห็นไหมคะ เรียกได้จริงๆนะคะ ลองเรียกดูได้นะคะ ลองเรียกดูได้ คำเตือน อาจมีภาพ เสียงที่มีความรุนแรง น้องๆที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี กรุณาใช้จักรยาน ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ โอเค เราจะต้องใช้3อันนะคะ เราจะต้องใช้ขนมัน3อันนะคะ 3อันก็ต้องตี3ตัวนะคะ มันต้องตีทีละตัวนะคะ มันได้แค่ขนตัวละอันนะคะ ขนตัวละอัน อ๋อ อย่าลืมเอาสีเดียวกันนะคะ สีเดียวกันนะคะ สีเดียวกัน ไอเทมชิ้นต่อไปที่น้องจะคราฟนะคะ ได้แก่ แตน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 เตียงขน แกะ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 โอเค ได้เตียงมาแล้วนะคะแตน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 นี่คือเตียงของเฮานะคะ เตียงของเฮาในคืนนี้นะคะ เฮาก็จะนอนที่นี่นะคะ ในคืนนี้นะคะ ทดสอบทดสอบ ถ้าน้องไม่มีเตียงล่ะ เอ๊ะ สวยน้องเลยอ้าวเห็นไหมคะ ของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี ถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะ ตอนต่อไปแตนแตนนี่ก็คือหมู่บ้านของเรา อีพอ